วันนี้จะมารีวิวนะครับ ทีวี Sony bravia 65 นิ้วนะครับ H9000S แล้วก็นี่ครับ นี่ playstation 5 ตัวนี้เลย ก็ซื้อมานานแล้วนะครับล็อตแรกก็ว่าได้ เพิ่งจะมา จะลองมาบอกว่ามันเป็นยังไงบ้างใช้มา ทีวีนี่ซื้อมาก่อนนะครับ ซื้อมาเดือน น่าจะเดือนประมาณ มกราครับ แล้วก็อันนี้ตัวนี้ล็อตแรก ที่ 5 กุมภา ลองมาดูนะครับ ห้องอาจจะรกๆหน่อย ครับผม นี่ครับ จอทีวี อลังการใหญ่สะใจ คุณภาพภาพ โอเคครับ ดีใช้ได้ ที่เลือกซื้อทีวีตัวนี้ ผมว่าชอบในแบรนด์โซนี่นะครับ ไม่ใช่ว่าจะซื้อมา ให้มันซิงก์กับ Play 5 เพราะว่ามันมีตัวที่ล็อตที่ซื้อพร้อมเครื่องแล้วก็ได้จอ แต่ว่าโอ้โหจองยากมากครับ แต่ว่าตัวล็อตนั้นมันจะได้แค่ทีวี 55 นิ้ว แล้วก็พร้อมเครื่องนะครับ ประมาณ 49,000 มั้งครับ ประมาณนะผมจำไม่ได้ละ 49,000 ก็ 50,000 กว่า แต่ตัวนี้ผมซื้อมา 65 นิ้วครับ ประมาณ 36,000 37,000 นะฮะ 36,000 36,900 ครับ ประมาณนะครับ ซื้อ เขาก็บอกว่ามันมีตัวเลือกหลายตัวนะครับ มันจะมีSamsung LG แล้วก็ Sony ที่ว่ารองรับกับ PlayStation 5 แบบ ดีๆเลยนะครับ แต่ว่า LG จะมี 2 ตัว จะมีตัว Nano กับตัว OLED OLED นั้นแพงเวอร์ไปครับ น่าจะแพงกว่าตัวนี้อีกเท่าหนึ่ง อันนี้ 30,000 กว่า ตัวนั้นรู้สึกว่าแค่ 55 นิ้วนะครับ 59,000 ประมาณ 59,000 ครับ 55 นิ้ว แต่ OLED ก็รู้กันอยู่นะครับ เทพสุด ดีสุด รู้สึกว่าจะรุ่น ขออภัยนะครับถ้าพูดผิดเทน10อะไรนะครับ ตัวนี้ Samsung เขา เป็น QLED แต่ว่า เขาว่าภาพดีกว่า Sony สวยกว่า แต่ว่า โดน Samsung มาหลายตัวแล้วครับ ใช้งานมาหลายตัวแล้วแล้วรู้สึกว่ามัน หมดประกันก็หมดอนาคต <laughs> แบรนด์เขาก็ดีนะครับมีประกันศูนย์เขาก็ดีแต่ว่า รู้สึกว่าโซนี่มันจะ รู้สึกว่าระยะยาวมันจะแบบ ทนมากครับ อันนี้ตัวนี้ประกัน3 ปีเลยนะครับ แล้วแต่คนชอบครับชอบแบรนด์ไหนก็จัดไปครับ แต่ว่า ผมชอบ จอตัวนี้ถ้าจะบอกว่า ดีภาพสวย ก็โอเคครับใช้ได้เพราะว่าผมไม่ต้องการ ภาพ ที่มันแสงสว่างเยอะๆ เพราะว่าผมเล่นแล้วผมนั่ง ไม่ไกลครับ นั่งห่างออกมาประมาณนี้เอง ก็คือถ้าแสงมันเยอะแล้วมันจะปวดตาครับเวลาดูนานๆ ตัวนี้ ข้อดีข้อเสียมันก็คือข้อดีมันคือ เรื่องการรับประกันเนาะอะไรก็ดีหมดครับโซนี่แบรนด์โซนี่ดีหมด แล้วก็ พวกเรื่องแอปครับ พวกแอป Android เดี๋ยวเปิดแอปให้ดูครับ แอปมันจะรวดเร็วมากครับ แล้วก็อัปเดตบ่อย แอปนี่ดีกว่าของพวก Samsung เขาแน่นอน เพราะว่าพวก Samsung เป็นพวกสมาร์ททีวีครับ แต่เวลา นะครับ เวลาเราโหลดแอปเพิ่มเติมมี store มี พวก YouTube มีแอปอะไรครับ การเข้าออกแอปนี่เร็วมากนะครับ ลื่นไหลครับ เพราะว่า CPU มัน sync กับพวก ทำเป็นแบรนด์ทีวีไปเลย แอปทีวีมันก็ดีมากเลยครับ เข้าออก YouTube นี่เร็ว อันนี้เข้ามาใหม่นะครับ
พอผมได้ใช้ก็เลยมาป้ายยานะครับกับแว่นถนอมสาย
นะครับ ถ้าเข้า Netflix ครับ ไม่มีหน่วง อันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะใช้มาแบรนด์หลายแบรนด์หลายยี่ห้อ นะครับ ใช้งานดีครับเปลี่ยนแอปรวดเร็ว ยังไม่มีอาการค้างอะไรให้เห็นนะครับ แล้วก็ถ้าจะมีข้อติข้อเสียก็คือจะมี ถ้าภาพขาวหมดครับ ขาวทั้งหมดเลยนะ ขาวๆมากๆครับ มันจะมีตรงมุมนี้นิดนึง มุมสองข้างนะครับ มันจะมีแบบ เหมือนแสงมัน แสงมันจะจางๆหน่อย เวลาเปิดภาพสีขาวนะครับ มันจะออก เหมือนกับไฟมันไม่ถึงนะครับมา อันนี้ผมไปถามที่ร้านมาละ30มาแล้วครับ เพราะว่าเป็นเรื่องปกติครับพวกนี้ เป็นพวกจอทั่วไปมันจะเป็นแบบนี้ครับ แต่ว่า จอ OLED อะไรน่าจะดีกว่านี้ แต่แค่นี้ผมก็โอเคแล้วครับ ภาพถ้าเอาต่อกับ เครื่อง PS4 ธรรมดานะครับ ภาพก็สวยครับ สวยมากเลย แตกต่างจากจอทีวีเดิมที่ผมใช้ ซัมซุงแล้วก็ชาร์ปมาครับอันนั้นนี่รู้สึกว่าแตกต่างกันมากเลยครับ อันนี้แค่ PS4 นะครับ แต่ PS5 นี่ ประสิทธิภาพก็เพิ่มขึ้นครับ มาพูดเรื่องเครื่อง PS5 อันนี้ผมเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนสีมานะครับ เปลี่ยนมา อันนี้จอยมัน อันนี้ใส่ซิลิโคนไว้นะครับ ถ้าพูดถึง เรื่อง PS5 ความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ก็คือความเร็ว การเข้าออกเกม แล้วก็ การใช้งานครับที่ลื่นไหลรวดเร็ว frame rate อาจจะภาพอาจจะ run เร็วหน่อย หรือว่าการเข้าออกเกมครับไม่ต้องโหลด แบบเข้าเกมฟุตบอลเนี้ย เข้าไปในเกมแบบเมื่อก่อนมันจะโหลดแบบนานหน่อย แต่อันนี้เห็นเสาโกเลยแป๊บเดียว <laughs> แล้วก็อีกอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ความเร็วนะครับ แล้วก็ ระบบสั่นของจอยครับ อันนี้ยอมรับเลยว่าดีมากและแปลกใหม่มากครับ เป็นระบบสั่นที่แบบว่า เวลาเรา เล่นเกม Spider-Man Miles Morales มีเวลาฉากขึ้นรถไฟครับ มันจะมีการสั่นแบบ เป็นเซ็นเซอร์ครับ สั่นเหมือนเวลาเรายืนบนรถไฟแบบ ตึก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 ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ เกม Call of Duty ครับ เวลาเราโดนยิงเนี้ย การสั่นแบบ หัวใจเราเต้นครับ มันจะสั่น จากข้างล่างเข้ามาตรงกลางครับ มันเหมือน ระบบสั่นมันมีมิติมากเลยตัวนี้ครับชัดเจนเลย สั่นแบบหัวใจเราเต้นตุบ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 นี้ครับ การสั่นมันสั่นแยกซ้ายขวาล่างขึ้นบน อันนี้ครับ นี่เห็นผลชัดเจนเลย แล้วพวกAdaptive Trigger มั้ง พูดผิดขออภัยนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเล่นเป็นพวก Call of Duty อะไรก็ สนุกอยู่ครับ การ สะท้อนมือนี่ โอ้โห เร้าใจครับมันมาก แต่ถ้าเป็นพวก Spider-Man มันก็เหมือนเรานวงๆหน่อย ปล่อยใย ออกมาแล้วมันจะมี ความรู้สึกแบบเหมือนเราได้ปล่อยใยออกจากมือฟุตฟุตอย่างเงี้ยครับประมาณนะครับ Call of Duty แล้วก็ Spider-Man นะครับ ก็มีเกมยังออกไม่เยอะครับ แต่ก็เกม ไอพวก NBA นี่ก็เหมือนการชู้ตบาสจริงๆเลยครับ มีแรงหน่วงการน้ำหนักตามมือครับ ก็จะมีตัวนี้ Dark Souls ผมขายไปแล้วครับ Dark Souls นี่ไม่ไหว <laughs> เล่นแล้วผมว่าคิดว่าน่าจะต้องใช้เวลาอีกนานครับ ต้องปรับตัว ไม่ใช่ Dark Souls Demon's Souls พูดผิดอ๋อขออภัยครับ ตัวนั้นนี่โอ้โห ตายแล้วเกิดไกลชิบหายเลย ตัวนี้ก็สนุกครับ แต่ว่า คนไม่อินกันเยอะเพราะว่า เนื้อเรื่องมันธรรมดาไปเนาะแต่ภาพอลังการมากครับตัวนี้สวยมาก ภาพสวยแล้วก็การต่อสู้การ เวลาเหวี่ยงดาบครับ มันจะมีเซ็นเซอร์เข้ากับจอยเนี่ยสนุกครับตัวเนี้ย แต่ว่าเนื้อเรื่อง มันไม่ค่อยบูม แต่ว่าถ้าผมว่าถ้าคนชอบเล่นเกม แบบแนวสมัยก่อนนะครับ ที่ว่า ตะลุยด่านผ่านด่านไปเรื่อยๆครับ อันเนี้ยเหมาะสมครับ คือเหมือนอารมณ์เหมือน God of War สมัยก่อนแบบ ไม่ต้องแบบคิดอะไรมาก ไม่ต้องแบบ Open World ไปทำภารกิจครับตรงนี้ก่อน ข้ามไปตรงนั้นทำอะไรเนี่ย อันนั้นนะครับมันไม่ใช่เกมแนวนั้น แต่ว่ามันเหมือนเกม ตะลุยผ่านด่าน ให้เสร็จ quest นี้แล้วก็จบ quest แล้วก็ ไปต่อ quest ใหม่ครับ ประมาณเนี้ยสนุกครับ ภาพอลังการแต่บางคนก็ไม่ชอบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ จะบอกว่าถ้าภาพยังเห็นผลต่างไม่ชัดเจนนะครับ ถ้าสำหรับ เล่นกับเครื่อง PS ไอเกม PS4 นะครับ PS5 นะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะดูมันจะละเอียดมันจะนิ่งขึ้นนิดนึง เช่น God of War Ghost of Tsushima ครับ ดูแล้วภาพมันจะ นิ่งๆ แต่ความสวยมันก็ใกล้ๆเคียงกันครับ อาจจะดูคมกว่านิดนึง มันอยู่ที่จอด้วยครับ ถ้าบางคนซื้อ PS5 ไปต่อกับจอทั่วไปมันก็อาจจะดู ชัดเจนขึ้น แต่ว่าถ้าจอต่อกับจอที่มันดีๆ ที่มันคุณภาพดีๆ เลย ผมว่าน่าจะสวย สำหรับเกม PS4 นะครับ ที่เล่นกับเครื่อง PS5 ที่แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็ครับ ก็คือ ทีแรกอ่ะ ผมว่ายังไม่ซื้อล็อตแรก อันนี้ผมก็โดนราคาเต็มมาเหมือนกัน โดนราคาแบบ อย่างว่านะครับ <laughs> 20,000 20,000 กว่าๆครับ 28,000 สองประมาณนะครับ ไอตัวนี้ ทีแรกผมว่าฮาร์ดดิสก์มันน้อยไป ผมก็เลยคิดว่ายังไม่เอาดีกว่า แต่ว่า พอมาได้เครื่องมาแล้วครับ คือฮาร์ดดิสก์ของ PS5 ครับ มันเหมาะสำหรับ เอาลงเกม PS5 เลย แล้วผมไม่รู้ว่าเนี่ยครับ เอาฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าครับ ฮาร์ดดิสก์ของ PS4 ครับ ฮาร์ดดิสก์ของ PS4 2 เทราไบต์อันนี้ผมซื้อมาLimited The Last นะครับ อันเนี้ยสามารถเอาเชื่อมต่อได้ครับ แต่ว่าเอาลงได้เฉพาะเกม PS4 เท่านั้น ก็คือพูดง่ายๆก็คือเราเอาเกม PS4 ครับ ไปลงฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ไว้ แล้วเกม PS5 เอาลงไว้ในเครื่องเลยครับ อันเนี้ย ช่วยได้มากเลยครับ เพราะว่าทีแรกผมว่าโอ้ยฮาร์ดดิสก์800แล้วก็หักลบแล้วเหลือ600โอ้น่าจะไม่พอ แต่ผมว่า ถ้าใช้ฮาร์ดดิสก์ external hard disk ตัวนี้ครับ เพิ่มมา2 เทเก็บแต่เกม PS4 ที่เราเคยโหลดไว้อะไรไว้ครับ คุ้มอยู่ครับ เอาเกม PS5 ไว้ในเครื่อง ตัวมันเลย อันนี้โอเคอยู่ work อยู่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ รีวิวสั้นๆ ใช้งานโอเคครับ แล้วแต่คนงบถึงค่ะ ตอนนี้คือเดือนมีนาแล้วครับ เขาจะได้ล็อต3กันละ ราคามันลงมาเยอะแล้วครับ ตอนนี้ราคาPS5 ตอนนี้ครับ ลงมา 20,000 กว่าๆ 22,000 21,000 จะ 20,000 ละ ผมว่าคนที่ได้ล็อต3เนี่ย น่าจะ ได้ราคาแบบศูนย์เลยครับ อาจจะ แพงกว่านิดหน่อยก็มีประมาณ 18,000 19,000 ผมว่านะ ถ้าคนที่ได้ล็อต3แต่ว่ามันราคามันจะใกล้ราคาศูนย์แล้วครับ ที่ 19,600 บาท แต่ล็อตแรกก็ทำใจหน่อยเนาะ แต่ผมตอนนั้น มันสะดวกด้วยครับ ราคานี้ผมพอไหวอยู่ก็เลยซื้อมาเล่นก่อน ซื้อก่อนก็รู้ก่อนครับ เจ็บก่อน แล้วแต่ความสะดวกของคน ถ้าจะแนะนำว่าควรเปลี่ยนดีไหม แล้วแต่งบประมาณของคนเลยครับ แต่ยังไงสักวันมันต้องเปลี่ยนแน่นอนครับ ตัว PS5 ยังไงมันรออยู่แล้วครับ มันรอทุกเกม แต่ว่าเกมช่วงนี้ยังออกไม่เยอะ แต่ผมว่าน่าจะกลางปีนี่เกมน่าจะเยอะ แต่ยังไงก็ คนที่ไม่สะดวกก็เล่น PS4 ต่อได้ครับ อยู่ได้อีกนานครับ ผมคิดว่าน่าจะประมาณ อีก2 ปีอะสวยๆเลย ตัวนี้ก็ ถ้ามีใครพร้อมก็อัปเกรดไปเลยครับ แต่แนะนำให้จอทีวีจอทีวีอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าจะบอกตามตรงตอนนี้ก็คือซื้อทีวีที่ราคาประมาณ 20,000 กว่าๆก็ได้ครับ รุ่นรองกว่านี้ก็ได้ครับ รุ่น 8,500 7,000 ก็คือตัวเนี้ยมันรองรับแค่ตัว 120 เฮิร์ตซ์ก็จริงครับ แต่ว่าผมคิดว่านะ เกมที่รองรับ 120 เฮิร์ตซ์จริงๆอะครับ มันมีไม่กี่เกมแล้วก็ผมว่ามันเห็นผล ไม่ชัดเจนนะครับ ถ้าใครตาเทพอะ คนที่ตาเทพๆอะครับเขาชอบอยู่แล้วเขาดูออกครับ แต่ว่าถ้าเราใช้งานปกติทั่วไปคนทั่วไป ผมว่าไม่ต้อง ใช้จอที่รองรับ 120ก็ได้ครับ ผมว่าใช้ราคาทั่วไปก็โอเคแล้วนะ สักประมาณ 20,000 ครับ 20,000 กว่าๆถ้าเริ่มต้นแค่หมื่นกว่าๆนี่ยังไม่ค่อยแนะนำครับ รู้สึกว่าระบบภาพมัน ใช้ของแพงมันก็ดีจริงครับ แต่ว่าแล้วแต่ จะสะดวกของแต่ละคนด้วย แต่ที่บอกตรงนี้เลยคือไม่จำเป็นครับ 120 เนี่ย ตัวไหนก็ได้ครับ แต่ว่าภาพสวยๆหน่อย อันนี้เป็นตัวแค่อะไรนะ Full Array HD มั้งครับ Full Array คือ Full Array LED ประมาณว่า แสงไฟแต่ละจุดของจอตัวนี้นะครับ มันจะ สมมติว่าด้านเนี้ยมันมืดมันก็จะดับไฟออกลงด้านนี้มันสว่างมันก็จะเปิดไฟอันเนี้ยมันสลับได้ แต่ถ้าจอ LED ทั่วไปครับ มันจะมี จอไอหลอดไฟที่ฝังไว้ตามมุมไหมครับ ฝังไว้ 4-5 จุด แล้วก็เปิดพร้อมกัน แต่ว่าไอตัวเนี้ยมันดับแสงได้ แต่ถ้าไอเป็นพวก OLED ครับ มันจะกำเนิดแสงด้วยตัวมันเองเลย มันจะ เปิดสีเปิดแสงแต่ละพิกเซลของมันครับ อันนั้นเนี่ย มันถึงแพงครับ แต่อันนี้ก็คือระดับกลางๆครับ ถ้า OLED ก็นู่นแล้วครับ เตรียมไว้ <laughs> 5-6 หมื่นครับ ก็มีตัวเดียวนะครับที่เห็น ก็ถ้าบ้านเราก็น่าจะเป็น LG OLED ครับผม ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ถ่ายจาก GoPro 7 ก็ไม่รู้ว่าจะดีเท่าไหร่ ก็ไม่ใช่มืออาชีพ แต่อยากถ่ายอยากรีวิว ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ